ส่วนความสัมพันธ์ข้อสุดท้ายของชุดนี้นะคะ ก็ที่แหวมเลือกมาให้ก็คือเป็นข้อที่แบบ เด็ดๆแล้วนะคะ เป็นแบบ ในสำหรับในชุดนี้นะนะคะ ก็ให้มาว่าเป็น สิบเอ็ด แล้วคู่กับอะไร แล้วก็เป็น แปด แล้วคู่กับอะไร นะคะ แล้วเขาให้มาว่าข้อหนึ่ง พฤศจิกา แล้วก็เป็นกรกฎา ข้อสอง มหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นโรงเรียน แล้วก็ข้อสาม ตัว L ตัว L <laughs> กับตัว F นะคะ ส่วนข้อสี่ให้มาเป็น เจ็ด กับ สาม นะคะ เราก็มาดูกันให้เวลาพวกเราคิดก่อนนะคะ ถ้าบอกว่าเป็น สิบเอ็ด อ่ะ ถ้านับเดือนเนาะ มกรากุมภามีนาเมษา พฤษภามิถุนากรกฎา อ่ะ มันเจอกรกฎาก่อน คุณแบบขอเขียนไว้ก่อนนะว่ากรกฎาเดือนเจ็ดเนาะ กรกฎาเดือนเจ็ด กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา สิบเอ็ด สิบเอ็ด มาคู่กับพฤศจิกาได้ แต่แปดคู่กับกรกฎาไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องเป็นเจ็ดคู่กับกรกฎา เพราะงั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้ง มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย หกพยางค์ใช่ไหม ก็คู่กับ สิบเอ็ด ไม่ได้ แสดงว่าไม่ใช่เรื่องของพยางค์ ไปดู L L กับ F ก่อนนะ A B C D E F F หก คู่กับแปดไม่ได้ นะ เพราะงั้นก็ต้องตัดข้อนี้ทิ้งอีก เพราะว่า มันเห็นแล้วมันก็ต้องตัดอะนะคะ แล้ว เจ็ด สิบเอ็ด กับ เจ็ด แปด กับ สาม สิบเอ็ด กับ เจ็ด อืม เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห่างกัน สี่ แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า มันก็ห่างกัน สี่ กับห่างกัน ห้า มันก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้างั้นก็ลองนับ นับมหาวิทยาลัยเลยนะคะ มอม้า หอหีบ สระอา วอแหวน สระอิ ทอทหาร ยอยักษ์ สระอา ลอลิง ไม้หันอากาศ ยอยักษ์ สิบเอ็ด แล้วก็โรงเรียน สระโอ รอเรือ งองู สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ นอหนู ข้อนี้แบบ สุดๆนะคะ เป็นข้อที่แบบถ้าออกมาข้อนี้ก็คือสุดๆนะคะ ให้กันนับ ให้กันนับ ไม่ใช่พยางค์ให้กันนับตัวอักษรและสระ นะคะ เพราะงั้นก็ถือเป็นข้อที่เผื่อนะคะ เผื่อเอาไว้ใช้ว่าถึงขั้นว่าให้นับพยัญชนะและสระกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็เลยตอบเป็นข้อ สอง นั่นเองนะคะ ใครที่จะต้องนำเรื่องของโจทย์ความสัมพันธ์ไปใช้นะคะ ทั้งครูทั้งตำรวจนะคะ แล้วก็ท้องถิ่นกพนะคะ ก็ลองดูโจทย์เยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้การสอบอาชีวะครั้งนี้นะคะทำได้ถูกต้องทุกข้อนะคะแบบเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบถูกบ้าง